ฮะ กินเนี่ย กินฟรี
พระสิฉันเพลแล้วพี่น้อง ตีกลองเพลต่ำๆ คือตอนนี้แม่ออกเพิ่นแต่งพาเพลไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ในความ ป๊าด ผู้แต่งพาเพลแหม แต่งพาเพลมีตั้งแต่วัยรุ่นพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แมงวัน อาหารจ้ะ เอาค่ะ พี่น้องเอฟซี นั่นหลังจากถวายเพลพระอาจารย์เนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง จะมีเอฟซีเพิ่นหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ทางวัดเพิ่นก็กำลังเตรียมงานค่ะ เตรียมงาน พี่น้องอย่าลืมเด้อ มื้อวันที่ 2 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 2 ก็คือวันที่ 2 หลังหวยออกพี่น้อง นี่ล่ะ หลังหวยออก มาโรงทานกันหลาย 17 นาฬิกาค่ะพี่น้อง 17 นาฬิกา อยู่วัดนี่ละ วัดไอ้ท่าสะแบงค่ะ ผู้ใดอยากได้พระนำเพิ่นก็มา หรือว่าผู้ใดอยากจะบูชาเอาก็มาค่ะ เพราะว่าจะมีให้ตลอดค่ะพี่น้อง รถทหารนี่เพิ่นเอามาซอยงานค่ะพี่น้อง ซอยทางงานของทางพระอาจารย์เพิ่น คนหลาย ใกล้งานแล้วคนก็เลยหลายค่ะพี่น้องคะ ใกล้งานแล้วคนก็เลยเยอะ ผู้ใดอยากจะมาร่วมงานก็ฟ้าวๆ กันเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังพากันเตรียมประรำพิธี กำลังพากันจัดแต่งเตรียม พี่น้องเอฟซีก็อย่าสะลืมเด้อจ้าเด้อ วันที่ 20 สิงหา เป็นวันเกิดของทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ทางพระอาจารย์เพิ่นก็จะได้อายุ 42 ย่าง 43 เนาะค่ะ 42 ย่าง 43 ท่านไหนที่อยากจะได้ โชคได้หมานก็บ่แน่เนาะจ้ะเนาะ เอาทางวันเกิดของทางพระอาจารย์ หรือว่าทางอายุเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ถ้าสำหรับเจ๊ตู่นี่จะสันนิษฐานเอาตามความเชื่อของเจ๊ตู่เนาะ อันนี้คือความเชื่อของเจ๊ตู่ สันนิษฐานว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งจั่งให้เพิ่นได้เฮ็ด ปกติแล้วเพิ่นก็ต้องทำวันที่ 1 แต่ว่าอันนี้เพิ่นเลื่อนมาเป็นวันที่ 2 เจ๊ตู่ก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2566 นี่ เจ๊ตู่ว่าเลขวิ่งนี่ 2 มาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง สำหรับเจ๊ตู่ว่าเนาะ ถ้าเกิดนี่คือความเชื่อของเจ๊ตู่ตามสัมผัสของเพิ่น พี่น้องเอฟซีท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากไว้เป็นแนวทาง หรือว่ามี 2 ตัวเดียวไปหาตัวใส่เอา หรือว่าสิวิ่ง 2 รูด 2 รอง 2 อิหยังก็แล้วแต่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อมั่น แต่สำหรับเจ๊ตู่นี่บอกเลยว่า 21 20 นี่ไม่แน่ หรือว่าสิมา 27 อีกโตเก่าอยู่ซั่นบ่ บ่แม่นดอก พี่น้องเอฟซีพิจารณาเอาเด้อ สำหรับเลข 2 จ้ะ ดีบ่ดีก็คือเพิ่นเปิดเพิ่น ค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
เอาคุณแม่แล้วมา
เอาเปิดเอาเงินแม่เพิ่นคือได้กิน เพิ่นคือได้เข้าไปช่องนั้นเพิ่น โอ้ย เจ๊ตู่เพิ่นไปทำเว้าเรื่องเลข 31 ว่า
เออ เห็นบ่ อันนั้น อันหมู่แม่ซื้อ 13 ลูกบอกว่าซื้อ 31 เด้อแม่ นั่นน่ะ
ซื้อ
ได้บ่ ได้หลายปานใด
บ่ได้หลาย
บ่
จ้า ซื้อบ่เกิน 20 บาท
งวดนี้เด้ งวดนี้เด้
งวดนี้เขาบอก 13 แม่
เอ้า
น่ะ
เลขรถเจ๊ตู่อีกแล้ว มันสิบ่ 31
กับอัน 39 บางทีละ
โอ้ 13 กับ 39
จ้า
คุณแม่ได้หลายปานใดว่าหั่น ใส่อีกยายหนึ่งเด้
ยายพากันเฮ็ดดอกไม้เขียวมาที่
มื้อนี้บ่
จ้า
เอ้า มื้ออื่นเด้ มื้ออื่นมาบ่
มื้ออื่นมา มื้อฮื้อก็มา
โอ้ มื้อฮื้อมื้องาน
จ้า
อะซั่นก็ซั่น มื้ออื่นเจ๊ตู่สิออกมา สิมาอยู่พี้หมดมื้อ
จ้า จ้า
จ้า เพราะว่ามื้อนี้สิได้กลับไปเฮ็ดเลขให้ลงกลุ่มให้เขาก่อน ให้พี่น้องเพิ่นก่อน แล้วก็มื้ออื่นสิมาอยู่นี่หมดมื้อกับมื้อฮื้อ
กับมื้อเนาะ ที่ 1 ที่ 2
แม่น จ้า แม่นค่ะแม่
แต่ว่าไปเบิ่งรถป้ายรถเจ๊ตู่ตัว
โอ้ จำทะเบียนรถได้เนาะแม่เนาะ
จำทะเบียนรถได้ปานหยัง
เออ จำแต่ แม่มาแต่ไปหาพระอาจารย์บ่จ้า
เฮ็ดเคียง เฮ็ดเคียงมาขึ้นอันนี้เพิ่น
แต่งเครื่องแต่งหยังให้เพิ่น
จ้า กับมันสิชิง ค่ะ หาหมู่หนึ่งหาเก็บดอกไม้ นี่กำลังเฮ็ดกันอยู่เด้
ค่ะ
อยู่บ้าน
คือว่าเพิ่นสิออกมานั่งหยิบอยู่พี้ เฮ็ดอยู่พี้
มันบ่มีหม่องอยู่เลย
เออ เพิ่น
เฮ็ดอยู่หม่องเพิ่นสันข้าว บัดนี้เพิ่นเต็มอยู่
โอ้ บัดนี้ บ่ จักหน่อยเขาเจ้าก็มาปูก็ได้อันนี้ดอก เพิ่นปูแล้วจั่งซี้ เฮาก็สาดเอาหยังมาปูก็ได้นั่ง
มื้ออื่นสิออกต้นใหญ่สิออกมาเสียบอีกซะเนาะ
โอ้ เพิ่นก็สิออกมาพี้
ต้น 500 แม่ท่วมหัวเฮา
โอ้ 500
จ้า
ฉัตรบ่แม่ หรือหยัง
เป็นกี่ต้น
บายศรี บายศรี 15 ชั้นบ่
15 ชั้น
โอ้
มันสิมีสองสามหมู่อยู่เด้
โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ งานใหญ่เนาะแม่เนาะ
ขันแก้ว 500
แม่สังเกตเบิ่งบ่ว่าพระอาจารย์เพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือมาจัดวันที่ 2 ปกติแล้วเพิ่นจัดใส่มื้อเลขออกเด้ แม่นบ่
แม่น
แต่มื้อนี้เพิ่นคือมาเฮ็ดใส่วันที่ 2
สิว่า 12 ซะบ่
12 กับ 20 แล้วแม่ลูกว่านั่นน่ะ
เนาะ แม่น
เพราะว่าปกติแล้วเราจะจัดงานนี่ เราจะจัดใส่มื้อเลขออกพอดี แล้วบัดนี้คนก็จะเอาขันน้ำมนต์ไปซื้อเลขก็จะถูกแม่นบ่ แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาจัดใส่วันที่ 2 อันไปบอก เว้ากับลาวอยู่ ลาวว่าอัน เอฟซีเด้นี่ ลาวว่าจั่งซี้ ก็เลยว่า อาจารย์ คันว่าเอฟซี คันเบิ่งคลิปอยู่ก็คอมเมนต์ใต้แหน่เป็นหยัง จักสามตัวนะว่า
จั่งซั้นล่ะเด้อ หมู่เฮ็ดนี่ค่ะ
จ้า สาธุ สาธุแม่ เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอยู่นี่แม่ อยู่นี่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้า เอาพี่น้องเอฟซี อันนี้คือคุณแม่ลาวจำป้ายทะเบียนรถเจ๊ตู่ได้ ลาวว่ารถเจ๊ตู่พารวยตัวนี่ว่าซั่น ลาวก็เลยเข้ามาทักเนาะค่ะเนาะ แต่วังหันลาวก็ได้ บัดนี้งวดนี้นั่นก็คือ 93 แล้วก็ 13 อีกคือเก่าพี่น้อง มักนำเพิ่นก็จั่งจัดเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าถ้าบ่มักเฮาก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้อง เลขทุกโตเป็นแค่แนวทาง แม่ออก หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของเพิ่นก็มีตั้งแต่ทหาร มีตั้งแต่ดาราพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะ การทำงานของเขาเจ้ามีแต่ผู้ชาย บัดนี้เจ๊ตู่ก็มีหม่องอยู่แล้วล่ะ บัดทีนี้มาพ้อกับแม่ครัวเพิ่นคือคุณรัตน์เนาะจ้ะเนาะ เจ๊รัตน์ลาวอยู่ในครัวประจำบัดนี้ เวลามาบัดนี้บ่ได้นั่นล่ะพี่น้อง ย่างเข้าครัวไวๆเลยบัดทีนี้ เอา สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ขออนุญาตลงฮ้านเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้ มื้ออื่นเจ๊ตู่ก็สิพาพี่น้องมาจับต่อบรรยากาศของทางวัด ไอ้วัดท่าสะแบงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้โตเด็ดโตดีจั่งใดก็จั่งค่อยมาเบิ่ง แต่ว่าสำหรับเจ๊ตู่สันนิษฐานอยู่ตอนนี้คือว่าเลข 2 น่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะ เพราะว่าเจ๊ตู่สังเกตเบิ่งว่าพระอาจารย์ปกติแล้วลาวจะเฮ็ดใส่มื้อเลขออก แต่งวดนี้ลาวเฮ็ดใส่วันที่ 2 พอดีค่ะ อ๋อ วันที่ 2 ก็เป็นมื้อดีเด้พี่น้อง วันดีนะ วันที่ 2 นี่เป็นมื้อสันวันดีพอดีนะ สำหรับคลิปนี้เจ๊ตู่ขออนุญาตลงฮ้านเด้อค่ะเด้อ รวยๆกันทุกท่านนะจ๊ะ